ไปเข้าวัดสังฆทานกันนะครับเลี้ยวขวา ถนนค่อนข้างแคบนะครับ อ๋อ โอ้มีที่จอดรถ อย่างดีเลย โอเคจอดได้เลยครับ มีที่จอดรถเยอะนะครับเป็นป่าๆเลยอะแถวนี้ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่วัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงเคยผ่านแถวนี้หลายรอบแล้วฮะไม่เคยเข้ามาเลย
วัดสังฆทาน
คุณจะเดินลงเนี่ย
เออ
เดินลงทางนี้ฮะมันมีทางคล้ายๆเป็นสวนนะครับ เนาะ
เป็นโบสถ์หรือเปล่า
สงสัยทำเป็นดอกบัวรอบเลยนะ
เออ
น่าจะเป็นโบสถ์นะ
ก็เห็นมีใบเสมา
อืม
เขาดูแลเขารักษาต้นไม้แล้วก็ ทำให้มัน
นี่ทำเป็นเหมือน เหมือนทำเป็น เนี่ยน่าจะมีน้ำเนาะ เนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าเป็นศาลาสักไม้สักทอง
เหรอตรงนี้เหรอ
เออ อืม ไปได้นะ ขอเดินมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยทำเหมือนเป็นภูเขาอะนะ
อืม
โอ้ยเข้าไปอีกลึกเลยอะ ดูดิ
เออจริงทุกอย่าง
เนี่ยทางขวา
อืมจริงด้วยนี่เป็นโบสถ์
เดินไปตรงนี้อีกไกลเลยอะ
ใช่
ทางนี้ถอดรองเท้านะครับระวังลื่นนะ เดินเลี้ยวขวาไป หรือเลี้ยวซ้ายก็ได้ นี่ตรงนี้ โอ้สวยเนาะดูที่เดี๋ยวมาเดินเล่นกันนี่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 สวยปะ
อืม เสียงอะไรอ่ะ ภาพอะเขาเปลี่ยนตลอดนะ
จะมีเหมือนเป็นสระน้ำด้วยนะไม่รู้อยู่ตรงไหน เป็นสระน้ำใหญ่ๆเลยอะ เดินไปก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเป็นที่ปฏิบัติธรรมอะผมไม่รู้ว่าให้เข้าหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ตรงเนี้ยคนเขานุ่งขาวห่มขาวหมดนะครับ คือตรงนั้นจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมอ่ะลานธรรมตรงนี้ต้องถอดรองเท้าเนาะแต่เดินไปได้นะครับแต่เดี๋ยวผมว่าผมกลัวจะเสียงดังก็เลยเดี๋ยว
เขาเข้าตรงส่วนลานธรรม ให้ถอดรองเท้า
ไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้ไปทางนี้เมื่อกี้ที่ที่เราส่องไปตรงนั้นไงที่เห็นเป็นสวนสวนน่ะ
นี่อ๋อ กรุณาถอดรองเท้า
เราเดินตรงไปเลย เราเดิน ออกถนนเมื่อกี้ที่เรา เดินตัดออกมานะครับ แต่เดี๋ยวเราเดินเดินเลี้ยวซ้ายดีกว่านะฮะแต่เดินถนนข้างนอกนะครับ ตรงนี้มีตู้ธนาคาร ตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับธนาคารนะครับ เดินตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้ที่ผมมาบอกอีกทีนะเมื่อกี้ผมเดินเลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินตรงไปนะครับ
ลูกหาบเยอะนะเนี่ยแบบนี้
เป็น
ไม้สัก
ไม้ไม้สักทอง นี่ไง นี่ไงมีมีน้ำด้วยบ่อน้ำนี่ไง โอ้ย โอ้ยเหมือน <laughs> ปราสาท จตุรมุขนะครับ เอ่อบทจตุรมุขนี่เขาปิดนะครับตรงนั้นเป็นทางเข้านะ ก็ถ่ายข้างนอกได้นะข้างนอกก็สวยนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นคล้ายๆบ่อน้ำนะครับ เป็นบึงน้ำใหญ่ๆ เออมีมีตองหม้อคืออะไร ขออนุญาตนะครับ หลวง หลวงพ่อโตป่ะ
อันนี้อันนี้สมเด็จใช่สมเด็จโต
สมเด็จโตนะครับ ครับเพื่อนๆดูสิตามเสานะเขาก็จะมีแกะสลักนะครับนี่เป็นรูปพระพุทธรูปนะ นี่เหมือนประชาชนกราบไหว้นะครับ เนี่ยเป็นต้นไม้นะฝั่งนี้ก็มีนะครับ
อืมเสาทุกต้น มีป้ายอยู่
ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำชายอยู่ตรงนี้นะเป็นเหมือนถ้ำเลย ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ